สวัสดีครับตินะครับ จะมาเล่าความรู้สึกหลังดูภาพยนตร์เรื่อง Jurassic World Rebirth ให้ผู้ชมฟังกันนะครับ โดยผมไปดูมันรอบเที่ยงครึ่งแบบภาคไทย ความจริงกลับไปดูรอบบ่ายโมง25 แต่เห็นว่าสายประมาณ 10 นาที เลยตัดสินใจดูรอบนี้จะได้ไม่ต้องรอโฆษณา พอเข้าไปเจอเพลงสรรเสริญ จึงตัดสินใจออกมาแลก reward จากการเป็นสมาชิก SF ซึ่งผมดูหนังครบ 12 เรื่อง เลยได้เป๊ปซี่ขนาดใหญ่ 1 แก้ว ป๊อปคอร์นขนาดใหญ่ 1 ถัง และไส้กรอกชีสอีก 1 อันทำให้ครั้งนี้มันกลายเป็นดูหนังที่อิ่มท้อง และอิ่มเอมใจสำหรับผมเลย แต่เพราะมัวเสียเวลากับการแลก reward ผมจึงไม่รู้ว่ามีตัวอย่างหนัง The Odyssey จากค่าย Universal Pictures เหมือนกันแปะหน้าหนัง Jurassic World Rebirth จริง ตามข่าวลือหรือไม่ อย่างไรก็ตาม ผมทันดูตั้งแต่หนังเริ่มเรื่องนะครับ พอดูจบผมอยากจะบอกว่า ขณะผมดูตัวอย่างของหนังเรื่องนี้ กับทีวีสปอตทุกตัว รวมถึงภาพบางส่วนของหนังที่ถูกปล่อยออกมา มันยังมีฉากไดโนเสาร์ที่ไม่เคยเห็นมาก่อนอีกเยอะเลย แต่สายพันธุ์ของไดโนเสาร์ในเรื่องอาจมีน้อยกว่าภาคอื่นไปหน่อย ความจริงผมรู้เนื้อเรื่องหลุดมาก่อนด้วยซ้ำแม้จะไม่ตรงทุกอย่าง แต่ผมว่ามันตรงหลายอย่างเลยล่ะ อย่างไรก็ตาม ผมว่าเนื้อเรื่องหลุด มันยังไม่ได้อารมณ์เท่าได้เห็นกับตาตัวเองอยู่ดี เพราะไม่มีใครจำทุกอย่างของหนังได้หรอกครับ ที่สำคัญคือไม่มีใครบรรยายฉากในหนังได้ดี เหมือนกับที่ตาของเราได้เห็นเอง ผมว่าภาคนี้ทำออกมาสนุก ใกล้เคียงกับภาคแรกมาก เรียกว่าผมชอบมันเป็นรองแค่ Jurassic World ภาคแรกเท่านั้น แต่แน่นอนว่า Jurassic Park ภาคแรกสนุกที่สุด โดยภาคที่ควรดูก่อน ผมว่ามีแค่ภาคแรกกับภาค Fallen Kingdom เท่านั้น แต่ถ้าใครไม่เคยดูภาคไหนมาก่อน ผมว่ายังดูสนุกได้ เพราะมันเท้าความจากภาคที่ผ่านมา ไม่เกิน 10 นาทีแรกเท่านั้น และหนังเรื่องนี้มาสนุกตรงการประจนภัย กับการเอาตัวรอดของเหล่าตัวละครในเรื่องมากกว่า โดยเฉพาะฉากในทะเล หรือในแม่น้ำที่ไม่ค่อยมีหนังจูราสสิกภาคไหนทำออกมามากขนาดนี้ ส่วนฉากดราม่าผมว่าดีใช้ได้เลยนะครับ ตัวละครมีภูมิหลังที่น่าสนใจ แม้ตอนเริ่มต้น หลายคนดูเป็นคนเห็นแก่เงิน แต่ยิ่งเวลาผ่านไป ยิ่งรู้ว่าพวกเขามีเหตุผลผลักดันอยู่เบื้องหลัง ผ่านบทสนทนาของพวกเขา อย่างไรก็ตาม ไม่ใช่ทุกคนจะดีเลิศประเสริฐศรีกันหมดนะครับ มีตัวโกงประจำภาคเหมือนเดิม ซึ่งกลับกัน ผมอยากให้มีสักภาคที่ตัวละครทุกคนมีคุณธรรม หรือกลับใจมาช่วยเหลือกันและกันมั่ง ถ้าเกิดขึ้นจริง เราอาจได้เห็นฉากดราม่าที่เข้มข้นกว่านี้ หรือเสียดายต่อการจากไปของทุกตัวละคร ไม่รู้ว่าทำไมต้องวนอยู่กับการมีตัวร้ายที่เป็นคนทุกภาค ในเมื่อมีไดโนเสาร์เป็นตัวร้ายที่ดีอยู่แล้ว ด้านเป้าหมายหรือจุดประสงค์ในการไปล่าไดโนเสาร์ที่สร้างเนื้อเรื่องให้เกิดขึ้นมา ผมว่าทีมเขียนบททำได้ดีแล้วนะครับ ถ้าให้ผมคิดเอง ผมไม่รู้จะไปต่อยังไง หลังจากภาคโดมิเนียนมันจบแบบนั้น ชอบตอนที่ภาคนี้มันเริ่มต้นด้วยความโลภของคนกลุ่มหนึ่ง แต่สุดท้ายสิ่งที่พวกเขาได้มากลับสร้างคุณประโยชน์ให้คนทั้งโลกได้ ส่วนเรื่องไดโนเสาร์กลายพันธุ์หรือรูปร่างของบางสายพันธุ์ที่ถูกออกแบบใหม่สำหรับผมไม่มีปัญหาเลยนะครับ เพราะผมชอบบรรยากาศการผจญภัย และการเอาชีวิตรอดในเรื่องมากกว่า ไดโนเสาร์เป็นแค่ตัวประกอบจำเป็น ที่สร้างความตื่นเต้นและความน่าสนใจให้หนังเท่านั้น มีภาพ VFX ลอยบางฉาก และเห็นชัดเลยนะครับ ตั้งแต่ในตัวอย่างแล้ว ได้ข่าวว่าฉากตอนกลางวันมันทำยาก ยิ่งสีสันจัดจ้านมากเท่าไหร่ ยิ่งทำลำบากมากเท่านั้น ไม่เหมือนฉากในตอนกลางคืน แต่ผมว่ามันเป็นแค่ข้อเสีย เพียงเล็กน้อยของหนังเท่านั้น ไม่ได้รบกวนจิตใจ จนต้องเก็บมาคิดมากต่อหลังดูจบ ส่วนความน่ากลัว ผมว่าฉาก jump scare ทำให้ผมตกใจมากกว่าฉากสยองขวัญที่พวกเขาจงใจทำอีกนะครับ ฉากที่ดูน่ากลัวสำหรับเด็กเล็ก น่าจะเป็นสภาพซากศพของไดโนเสาร์ตัวหนึ่ง และฉากที่ดีเล็กซ์กินคนตอนใกล้จบ ซึ่งไม่ได้เห็นชัดเจนอยู่ดี อาจเป็นเพราะเราเดาได้ว่าตัวละครไหนจะตาย ตัวไหนจะรอด เนื่องจากมันเป็นแบบนี้ทุกภาคก็ได้ นั่นคือไม่ใจร้ายกับตัวละครเด็ก หรือตัวละครที่มากันเป็นครอบครัว แต่ผมชอบแบบนี้นะ เพราะผมชอบฉากจบแบบ happy ending มากกว่า bad ending แต่แน่นอนว่ามันทำให้ความลุ้นระทึกหายไปเยอะ อย่างไรก็ตาม การกระทำของเจ้าโดโลเลสเนี่ย ผมว่ามันไม่ค่อยสมเหตุสมผลหลายครั้งเลยนะครับ มันไม่น่าเชื่องกับคนง่ายขนาดนั้น เพราะมันอยู่ในป่าที่ตัวมันแทบจะเป็นจุดต่ำสุดของห่วงโซ่อาหารเลย มันจึงควรระวังตัวมากกว่านี้ แถมนึกจะโผล่ฉากไหนก็โผล่ แบบมาได้ยังไงวะ แต่ผมเข้าใจนะว่ามันถูกทำมาขายเด็กกับผู้หญิง และอาจกลายเป็นของเล่นยอดนิยมในอนาคตได้ ส่วนเจ้า D-Rex เปิดตัวได้น่ากลัวมาก ทั้งในฉากเริ่มต้นและในช่วงท้ายเรื่อง แต่ผมว่ามันมีบทน้อยไปหน่อยนะครับ เช่นเดียวกับ T-Rex เลย เข้าใจว่าต้องแบ่ง airtime กันไป ในขณะที่บทของตัวมิวเทดอนเหมือนเอามาแทนแรปเตอร์เลยครับ เพราะเห็นตัวเอกเก่าแค่แวบเดียวเท่านั้น แต่โมซาโซลัสกับสไปโนซอรัสมีบทเยอะเลยครับ ซึ่งมีบางคนไม่ชอบรูปลักษณ์ใหม่ของมันเท่าไหร่ ส่วนผมชอบนะ เมื่อได้เห็นการเคลื่อนไหวของพวกมันแล้ว ซึ่งฉากในทะเล เป็นฉากที่ผมว่าควรดูบนจอใหญ่ในโรงหนังมาก เช่นเดียวกับฉากของฝูงไทแทนโนซอรัส แต่ฉากของเควสซาโคแอตลัสผมกลับไม่รู้สึกตื่นเต้นเท่าไหร่นะครับ แค่เศร้าใจกับการตายของตัวละครประกอบคนหนึ่ง ที่ยอมสละชีวิต เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจจากมัน นึกได้เท่านี้แหละครับ โดยรวมผมว่ามันสนุกมาก ให้ 10 เต็ม 10 ไปเลย รู้นะว่ามันไม่สมบูรณ์แบบ แต่มันเป็นหนังที่พาครอบครัวไปดูด้วยกันได้ และกลับบ้านด้วยรอยยิ้มอย่างแน่นอน อย่างว่าแหละ ผมไม่ใช่วัยรุ่นแล้ว ที่สะใจเวลาเห็นตัวละครตายอย่างอนาถต่อหน้า เพราะคิดเอาเองว่านี่คือการแสดงความกล้าหาญหรือแสดงความเป็นผู้ใหญ่ หรืออยากได้รับการยอมรับจากเพื่อนชายแท้ แต่ดูเหมือนว่าคนส่วนใหญ่จะไม่ได้คิดแบบนั้นกันนะครับ ลองดูหนังที่ประสบความสำเร็จทางด้านรายได้ในปีนี้สิครับ ทั้ง A Minecraft Movie Lilo and Stitch หรือ How to Train Your Dragon มันเป็นหนังที่เน้นความกระหายเลือด หรือเน้นให้คนดูรู้สึกสะใจที่มีคนตายหรือเปล่าล่ะครับ อย่าบอกนะครับว่าเด็กไปดูหนังเอง ไม่มีผู้ปกครองพาไป แถมมีเด็กบางคนยังเล่าให้ผมฟังเลยว่าพ่อแม่เป็นคนเลือกหนังให้พวกเขาดู พวกเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าหนังเรื่องไหนฉายเมื่อไหร่ สรุปคือพ่อแม่ส่วนใหญ่อยากดูเองด้วยแหละครับ โดยรอบที่ผมดูมีคนประมาณ 15 คน เยอะเหมือนตอนดูหนัง Marvel เลยครับ ยิ่งถ้าเทียบกับหนังเรื่อง F1 ที่ผมไปดูรอบบ่ายโมงตรง มีแค่ 3 คนเท่านั้น รวมผมด้วยนะครับ ทั้งที่มีหลายเพจนำภาพการจองตั๋วเต็มโรง มาโฆษณาชวนเชื่อให้ไปดูกัน ผมดู F1 วันศุกร์นะครับ ไม่ใช่วันพุธเหมือนเรื่อง Jurassic World Rebirth แต่ F1 สนุกเหมือนกัน ใครอยากฟังเรื่อง F1 ผมได้ให้ลิงก์ไว้ที่ช่อง description แล้วนะครับ เลยเป็นไปได้ว่า Jurassic World Rebirth น่าจะทำรายได้เปิดตัวได้ดีกว่ามากเลยครับ ต่อมาเป็นการเล่าแบบเปิดเผยในเรื่องนะครับ ใครกลัวสปอยปิดคลิปได้เลยนะครับ ส่วนคนที่ไม่กลัวหรือไปดูมาแล้ว รอประมาณ 5 วินาทีนะครับ ตัวละครที่ดูเหมือนไม่มีอะไร แต่ในหนังสร้างวีรกรรมให้ประทับใจ ได้ไม่แพ้ 3 ตัวเอก ผมว่าเป็นเซเวียนะครับ ซึ่งตอนแรกเขาดูเหมือนคนไร้ประโยชน์ แต่กลายเป็นคนที่พึ่งพาได้ในตอนหลัง และเป็นตัวฮาของเรื่องเลย โดยเฉพาะฉากที่เขาออกมาฉี่ในป่า จนเกือบถูกแรปเตอร์ลากไปกิน แต่คนเขียนบทไม่อยากให้เขาตาย เช่นเดียวกับฉากที่เขาว่ายน้ำหนีตายจากโมซาโซรัส ได้แบบอีอย่างวะ อย่างไรก็ตาม ช่วงท้ายเขาแทบไม่มีบทเลยนะครับ ส่วนที่ดันแคนรอดตายได้ บางคนอาจคิดว่ามันง่ายไปหน่อย แต่เขาบอกไว้ตอนลุยน้ำกับเฮนรี่ว่า การดำน้ำคือทางรอดอย่างหนึ่ง ผมเลยมองว่ามันสมเหตุสมผลนะครับ ในขณะที่เฮนรี่ให้ข้อคิดว่ามนุษย์ชอบหลงตัวเอง คิดว่าความฉลาดทำให้พวกเขารอดพ้นจากภัยพิบัติได้ แต่ความจริงแล้วเป็นเพราะธรรมชาติยังไม่เอาคืนต่างหาก ซึ่งผมเห็นด้วยนะครับ อย่างล่าสุดเห็นได้จากเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่ผ่านมา และเนื้อเรื่องหลุดของ Jurassic World Rebirth ที่บอกว่าฉากท่าเรือในช่วงท้าย จะมีสไปโนซอรัสโผล่มาสู้กับ D-Rex ไม่มีเลยนะครับ สงสัยทีมงานไม่อยากโดนด่า เหมือนฉากต่อสู้ในช่วงท้ายของภาคโดมิเนียน ใครอยากฟังเนื้อเรื่องหลุด ผมได้ลิงก์ไว้ที่ช่อง description แล้วนะครับ แต่เชื่อผมไหมครับ มันต้องมีคนบ่นเรื่องนี้แน่นอนว่าทำไมไม่ใส่ฉากนี้ลงไปในหนัง ถ้าเกิดขึ้นจริง เหนื่อยแทนคนทำหนังเลยนะครับ ทำก็บ่นไม่ทำก็บ่น อย่างว่าแหละครับ โลกนี้มีคนชอบวิจารณ์หรือทำลาย มากกว่าสร้างสรรค์สิ่งใหม่ขึ้นมาทำให้คนที่ประสบความสำเร็จในชีวิต เลยมีไม่ถึง 5% ตามข้อมูลที่พวกเขาสำรวจ มีเท่านี้แหละครับ ส่วนเรื่องต่อไป ถ้าผมไม่ขี้เกียจจะทำเรื่อง Iron Heart นะครับ สวัสดีครับ